พลโทธีรชัยนาควานิชแม่ทัพภาคที่ 1 ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยเป็นประธานแถลงผลการจับกุมอาวุธสงครามอาวุธปืนเครื่องกระสุนและยุทธภัณฑ์ ตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคมถึง 25 มิถุนายน 2557 ตามประกาศคสช.ทั้งนี้มีผู้ช่วยทูตทหารเข้าร่วมสังเกตการณ์ สำหรับอาวุธที่จับกุมและตรวจยึดได้ประกอบไปด้วยปืนเล็กยาวปืนกล 144 กระบอกปืนลูกซอง
เป็นอาวุธที่ดำเนินการในส่วน
258 กระบอก ปืนพก 2,490 กระบอก
อาคารกองบัญชาการนะครับมี
เครื่องยิงลูกระเบิดแบบ M79 จำนวน 23 เครื่องยิง
ว่างและกาแฟไว้รับรองท่านอยู่นะครับเวลา 09:30 รบกวนเชิญลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งที่ด้านหน้าอาคารนายกครับ
เครื่องยิงจรวด RPG จำนวน 9 เครื่องยิง ลูกระเบิดขว้าง 330 ลูก ระเบิด TNT 134 รายการกระสุนปืนเล็กยาวกระสุนปืนยาวกระสุนปืนกลกระสุนปืนลูกซองกระสุนปืนพกจำนวนกว่า
จากนั้นผู้บัญชา
20,000 นัด โดยอาวุธที่นำมาแสดงวันนี้เป็นผลของการปฏิบัติงานของกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยกองทัพภาคที่
ที่ 22 แต่ว่า
1 และกองทัพภาคที่ 2ค่ะ
ใน เรื่องของท่านได้ให้ข้อมูลรายละเอียด
บางส่วนนั้นสามารถพิสูจน์ทราบได้ว่าอยู่ในส่วนของขอนแก่นโมเดลและมาจากการเชื่อมโยงกับนายจักรภพเพ็ญแข
จำนวน 9 เครื่องยิงประกอบด้วยกระสุนปืนเล็กยาว
ผู้ที่เคลื่อนไหวต่อต้านรัฐประหาร
และปืน to hand over.
โดยที่นำมาแสดงครั้งนี้เป็นเพียง40%จากการตรวจยึดได้เท่านั้นโดยการนำมาแถลงต่อสื่อมวลชนเพื่อยืนยันว่ามีกลุ่มกองกำลังติดอาวุธอยู่จริงและเตรียมที่จะก่อเหตุรุนแรง นั่นจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้หัวหน้าคสช.ตัดสินใจเข้าควบคุมอำนาจการบริหารประเทศค่ะ